คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับผมนะ นี่ไปเจอเกมใหม่มาว่ะ Legend of Perseus เฮ้ย รูปแบบเกมเป็นไงวะ ไม่เคยเล่น เฮ้ย อ๋อ เมดูซ่าเหรอ เฮ้ย มันมา เมดูซ่ามันมาที่นี่ด้วยนะ เกมนี้ไม่มีซื้อด้วยแฮะ งั้นก็ขอ bet 100เลยแล้วกันนะฮะ ยาวๆไป ยาวๆ bet 100ยาวๆ bet 100พันรอบไปเลย bet 100พันรอบไปเลย เฮ้ย มันมีตัวคูณอยู่แบบแขวนด้วยเหรอ มันคือยังไงวะ เดี๋ยวนะ เฮียขอไปอ่านกติกาก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมก่อนจะเล่นนะฮะ เพื่อที่จะได้ รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ โอเค scatter เป็นเมดูซ่า ไอเพอร์ซิอุสเป็นวายแล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย มีปีศาจนะแพงสุดแล้วลองมาโอเค สัญลักษณ์ไม่ค่อยสนใจแล้วครับ ไปดูตัวคูณ มีตัวคูณสัญลักษณ์ใหญ่ แปลว่าถ้าแตกปุ๊บมันจะคูณด้วยเลยใช่ไหมเนี่ย แล้ว scatter ใช้4ตัว อุ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห มีแบบสัญลักษณ์ตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย เอาว่ะ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเกมใหม่เนี่ย พันรอบไปเลยครับ bet 100พันรอบไปเลย พันรอบไป จัดไป จัดไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผมนะ โอ้โห เกมใหม่มาท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้มานานแล้วยังนะฮะ เพิ่งเห็น หรือผมอาจจะไม่ได้สังเกตเองนะนี่ ดูมา 32K ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวดูกันว่าเกมใหม่จะพาผมไปถึงเท่าไหร่นะฮะ ชมไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะเข้า free game เข้าสักหนึ่ง free game ก็ไปแล้ว อ๋อ ถ้าแตกปุ๊บแล้วมันมีห้อยตัวคูณมันจะคูณให้ด้วยนะฮะ แต่ค่าเงินมันไม่เยอะดิเกมเนี้ย ดูดิ คูณ4คูณ6มันก็เท่าไหร่เอง เท่าไหร่เองดูดิ น้อยน้อยรายจ่ายเบามาก จ่ายน้อยนะเกมเนี้ย เกมนี้รายจ่ายจ่ายเบาจัดเลยอ่ะ อ๋อ ตัวคูณมันจะไปไว้ข้างบน แล้วก็คูณรวมกัน โอ้โห เต็มหน้า เต็มหน้า เต็มหน้าคูณ12 แต่มันต้องไหลนะ ถ้ามันไหลต่อเนื่องได้นะ มันก็จะแตกดีหน่อยนะครับสำหรับ PG ก็เป็นเกมไหลๆอยู่แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ รูปแบบเกมมันคล้ายอะไรบ้าง น่าจะไม่คล้าย น่าจะเพิ่งมาเลย อ๋อ แต่สุ่มตัวคูณ อ๋อ มันเอามาแบบทำเหมือนไอเนี้ย Speed Winner ตัวคูณคล้ายๆ Speed Win แต่ Speed Winner มันแยกไง มันแยกตัวคูณเป็นตัวคูณเลย ไม่รวม อันนี้คือรวมกับสัญลักษณ์ ผมเข้า free game bet 100แล้วครับผมนะ จัดไปดูดิ free game เป็นยังไงบันเทิงหรือเปล่า มาชมกันครับ ไหนดู free game หน่อยดิ โอ้โห ผมว่าคูณค้างเฉยๆแหละคูณค้างน่าจะเหมือน Speed Winner นะตัวคูณลงมาแล้วคูณค้างไว้ นั่นแหละผมว่าแล้ว ไม่ต่างกัน ถ้าเกมอย่างนี้นะมึงมาเกลือแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว มันดูจากทรงและเกลือแน่นอน ต้องแบบให้ได้คูณประมาณ20อะถ้าเกมอย่างเงี้ยนะ คูณ10ก็เอาไม่อยู่ครับ คูณ10ก็ไม่แตกถ้ามัน ไม่แหกเยอะจริงๆอะ ถ้าคูณมาไม่เยอะจริงนะไม่แหกจริง เห็นปะ ดูดิ ดูดิท่านผู้ชมดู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 มันทำนะฮะ ไหลๆอีกไหลๆอีกได้ปะไหลๆโอ้ยวายมาก็ไม่ได้ใช้675 บาทเอาเข้าฟรีก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ ก็จัดไปต่อเนื่องเลยครับ ไหลกันต่อไปเรายังไม่เห็นความบันเทิงของเกมนี้เลยนะไม่รู้มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ไม่น่ามีแหละ น่าจะเป็นแค่คูณห้อยแค่นั้นแหละ มันเป็นปลาหมึกหรือว่าปีศาจตัวนี้ มันมีหางอย่างกับปลาหมึกมีหนวดอย่างกับปลาหมึกมีหางหางหาง เพี้ยนแล้วเฮียเป็ดมึงเฮียนมึงเพี้ยนแล้ว อ่ะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ลุ้นไม่มาแน่นอนอะอย่างเงี้ยหลอก ยังไงก็ไม่มาเชื่อผมปะ ไม่มาหรอกเขาหลอก มันต้องมาแบบเมื่อกี้มันมา4ตัวเลยเออมันพามันแบบมันพ่วงกันมาเลย มันไม่มาหรอกตัวสองตัว ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้น โอ้โหเหรียญโอ้ยแถว2 โขดหินนี่หว่าไม่ใช่เหรียญ สัญลักษณ์ เฮ้ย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 1กับ2มา1กับ2มาขอไอ้สัญลักษณ์เนี่ยไอ้สัญลักษณ์เนี่ย1 2โอ้ยไม่มาว่ะ scatter เหมือนจะเข้าง่ายนะแต่ก็จ่ายเบาๆนะครับ โอ้โห32,000ผมนี่หายเหลือ29,000แล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรผมตามเรื่อยๆเลย ผมขอตามติดชีวิตเมดูซ่านะ โอ้ยเหลือแค่3ช่องไม่ออกหรอก ออกก็แปลกแล้ว เห็นปะเชื่อปะผมแบบเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่มา PG มันชอบแบบมันหลอกเก่ง มันหลอกเก่งที่สุดในปัตตภีและ PG เนี่ย ไม่ต้องโผล่3โผล่4มาเลยดีกว่าถ้าแน่จริงนะถ้าแน่จริงเอาโผล่4มาเลยเออจะมาโผล่ทำไม3ตัวแล้วมาแห่แห่แห่เดี๋ยวกูแห่ใส่ด้วย <laughs> เนี่ยคือโรคจิตเลยเฮียเป็ด ดูเป็นเกมที่ไม่ค่อยจะบันเทิงเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเท่าไหร่เลยนะผู้ชมก็ เราก็รอลุ้นสุ่มคูณมารอลุ้นเข้า scatter แค่นั้นนะก็ scatter ไปก็คูณค้าง ถ้ามีอยู่2ช่องแค่นี้มันจะคงจะโผล่ให้หรอก เป็นไงผมว่าให้ด้วยเป็นไงเกมใหม่เหรอเกมใหม่มีดีแค่นี้เหรอ ต้องว่านะไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะไอ้เกมพวกนี้ ต้องตบด้วย bet ร้อย bet น้อยไม่ค่อยแตกนะจะ bet ร้อยไปทีหน้าไหม้กันไปทีเดียวเชียว หน้าเฮียเนี่ยไหม้เนี่ยถ้ามันไม่แตกเนี่ยหน้ากูไหม้ก่อนเลย bet ร้อยขอแบบหวานช่ำหน่อยดิ นี่แหละช่องเยอะๆอย่างเงี้ยควรมา แต่ก็ไม่มา ช่องมันเยอะๆอย่างนี้ก็มา นะเมดูซ่านะลงมาได้แล้วลงมาได้แล้วลงมาได้แล้ว นี่เดี๋ยวมาแน่นอนครับอีกแป๊บหนึ่งมาแน่ เชื่อผมว่าอีกแป๊บหนึ่งเมดูซ่าเข้าสีแน่นอน อีกไม่นานเกินรอน่าจะประมาณสัก100-200ไม้ เอ้ย100-200ไม้นี่มันก็นานอยู่นะ แต่เป็นเล่น โอ้ยเอไม่ลง2นี่ไอตัวปีศาจนี่มันมีไว้ประดับใช่ไหม โอ้ผมไม่เคยได้เลยนะตั้งแต่เล่นเนี่ย ตั้งแต่เราเริ่มเล่นกันมาเรารู้สึกว่าไอตัวปีศาจเนี่ยมันยังไม่เคยจะจ่ายเลยนะ เอ้ยหรือว่ามันสงสัยไว้ประดับเนี่ยส่วนใหญ่ตัวแพง PG มีไว้ประดับนะครับผมไม่ได้มีไว้จ่ายนะ แต่เองแน่จริงเองลงมา อีตะขาบ เบา เบาทุกดอก เบาทุกดอกแดกทุกไม้ เนี่ยดูดิ 32,000 ผมเหลือ 27,000 โอ้โห ผมก็ไม่อยากจะยัด bet ขึ้นเราก็เล่น bet ร้อยค้างๆไปเรื่อยๆเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะเราก็มี เวลาตามมันอยู่ก็ตามๆไปก่อนแล้วกัน เผื่อไม้ที่2มันจะแตกอ่ะ นี่ไง ไม่มาไม่มาไม่มีไม่โผล่ไม่โผล่อะไรเลย ไม่โผล่อะไรทั้งนั้นนะดูดิ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะมาลุ้นอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่มาอยู่ดีเหรอช่องเดียวเอาอะไรมาวะ เอ้ยตะขาบแถว2แถว3แถว3แถว3ไม่ใช่แถว2แถว3ดิ น้ำตาจะไหลนะ น้ำตาอ้ายจีไหลนะขอแชร์ได้บอ โอ้เหลือ 25,000 แล้วเหลือ 25,000 แล้ว เพราะว่าเกมมันใช้รอบมากเลยนะท่านผู้ชมนะ PG ถ้าเข้าง่ายก็แตกยากนะฮะถ้าเข้ายากก็แตกง่ายแตกมากนะฮะ เกือบพูดผิด Q A 2 J 1นี่ลากยาว bet 100นะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรอลังการละมกรละมเกียนกุ้งยิงกุ้งยิงกระดุมกุ้งยิงกันเลยนะฮะ โอ้ scatter 3 scatter 3แน่จริงลง4มาเลยดีกว่านะฮะ คูณเท่าไหร่คูณ10จ่ายต่อไหมคูณ14ไหลต่อไหมเอาแล้ว 3,000 ว่ะเฮ้ย 3,300 มาไหลนอกคูณ14ไปดีท่านผู้ชม เอาเรื่องไว้ แปลว่าถ้าเน้นไหลนอกจริงๆก็ได้เหมือนกันนะ แต่ต้องแบบให้มันคูณหนักๆกับจ่ายตัวแพงๆนะผู้ชมถ้าจ่ายตัวเบาๆอย่างตัวอักษรก็ไม่มีวันแตกหรอก จริงเนี่ยแล้วไอ้ปลาหมึกเนี่ยมันจะมีไว้ทำไมวะเนี่ยฮะมันไม่มาข้างหน้าบ้าง มันจงมาจ่ายบ้างดิจะมาประดับเนี่ยฮะ อีปีศาจมีไว้ประดับเหรอ ส่วนตัวว่าเกมไม่ค่อยโอเคนะ มันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยท่านผู้ชม อย่างน้อยมี feature ให้สุ่มให้ลงให้เล่นหน่อยก็ยังโอเคนะนี่ไม่มี feature อะไรเลย ลุ้นคูณอย่างเดียว ลุ้นคูณกับลุ้นเข้า scatter เมดูซ่าเนี่ยฮะ A ไหม A ไม่มาก็ A ดอกไปเลยเวน ดูแล้วเป็นเกมที่น่าเบื่อนะท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเล่นครั้งเดียวพอแล้วพอแล้วครั้งเดียวพอ เนี่ยขอดูขอแค่เข้า free game อีกรอบหนึ่งผมก็ไปละผมว่ายังไงก็ไม่แตกหรอกถ้าเข้า free game มา เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอาจจะมาดีก็ได้นะไม้เนี้ย ดูเสิงก่อนดูเสิงดูเสิงดูเชิงดูเชิงแก้ดีดูเชิงดูเชิง โอ้ยเข้า free game นานจัดเลย เข้า free game นานเกินไปผมว่า อ่ะ ให้โอกาสเขาหน่อยให้โอกาสเขาหน่อย วันนี้อาจจะไม่มานะวันหน้าอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะนี่เอ้ย แล่มอะไรกูวะเนี่ย คูณ5กับไห ใบโตโตอ่ะ นั่งดูเลยผมตอนนี้ผมนั่งจ้องแบบว่า นั่งดูตาแบบ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเมื่อไหร่ free game จะเข้า เมื่อไหร่จะมีช็อตดีๆโผล่มาในชีวิตผมสักที ไม่ไหวแล้วผมขอขึ้น bet แล้วกัน ขึ้น bet 150แล้วกันนะ 8,000 รอบไปเลยรัวๆ เกมก็เป็นรูปแบบเกมที่ช้ามาก bet 150แล้วครับ อยากจะ bet แพงกว่านี้เดี๋ยวน้องเมดูซ่าเขาร้องไห้นะ โอ้โห อ่ะไหลไป ขาดทุนเท่าไหร่ครับให้เอาปากกามาวงขาดทุนจะ10,000ละ เหลือ 23,000 แล้วนะจาก 32,000 ไปเราตามก่อนเผื่อแบบ เข้า free game รอบนี้มันเข้ายากๆเข้านานๆเงี้ยอาจจะมีสิทธิ์แตกได้ท่านผู้ชมก็ตามก่อนแล้วกันนะ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนะสำหรับใครที่จะเล่นนะครับผมนะ ก็แนะนำว่าให้เอาเงินเย็นเล่นดีกว่านะไม่แนะนำให้เอาเงิน ร้อนหรือว่าแบบว่าไม่มีเงินจะแดกข้าวในวันถัดไปมันเล่นนะไม่เอานะอันนี้ เราเล่นเราต้องเล่นด้วยเงินเย็นนะฮะ โอเคถ้าใครอยากตามก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปครับใครอยากมาลองเกมใหม่ก็เดี๋ยวปักหมุดมาให้ใต้คลิป มาตามกันได้ นะฮะแล้วก็มีกลุ่มพูดคุยนะก็อยากจะรับกิจกรรมหรือมาเล่นอะไรกับเฮียก็ เข้ากลุ่มพูดคุยมาครับนะอยู่ที่หมุดเดียวกันครับ แต่ตอนนี้เฮียขอนั่งดูมันก่อนแล้วกันนะ ไม่มีอะไรเลย ถ้าน้องเป็นเหมือนคาเค้นหน่อยนะแบบว่าเฮ้ยมีหนวดปลาหมึกออกมานะแล้วก็แบบปื๊ดฟีเจอร์โผล่ โอ้ยังน่าลุ้นนะนี่ไม่มีอะไรเลยผมต้องมาลุ้น4ตัวเนี่ย ลุ้นยากกว่าหวยอีก หวยยังลุ้น2ตัว3ตัวนี่ลุ้น4ตัวเลย แล้วดูก็แดกกูย้าบเลยอ่ะ ถ้าเหลือ 22,000 นี่คือมันเกลือมากเลยนะมันต้องอ้วกคืนให้ได้นะ เจแถว1ไป โอ้โหมันไม่อ้วกคืนเลยนะผู้ชม ไม่ไหวจริงคิวแถว2โอ้ scatter มาไหมไม่มาไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิว โอ้ไหลต่อก็ไม่ได้ เอาหายไป 32K ท่านผู้ชมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยคูณ19โอ้ไม่ไหลอ่ะ โอ้คูณ19มาไม่ไหลต่อถ้าไหลต่อนะไปถึงสัก 10K แล้วผมแตกนอกผมพอผมเลิกเลย ตึบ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  โอ้ย อะไรวะเนี่ย อาเฮือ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 มาเหอะมาได้ละมาได้ละเมดูซ่านานละนานเกิน พี่เกียจรอแล้วเนี่ย แกมาสักที โอ้กว่าพี่แกจะมานะไก่ปลาหมึกตัวนี้เนี่ย มาดูกันดิ ถ้ามันมารอบนี้มันไม่แตกนี่ผมเลิกจริงนะเนี่ย โอ้โหวาย <laughs> วายขยับแถวมาสักแถวนึงจะเป็นไรไปวะ มันก็กินโล่แถบใหญ่ไปแล้วน่ะ อ่ะมา คูณ14เข้าไปแล้วครับ เท่าไหร่รอบเนี้ยโอ้ย มีด เคแถวหนึ่งไม่ลง โอ้ยเกลือ โอ้โห อย่าเกลือดิเวลาเข้า free game นะ free game อย่าเกลือให้มันมากดิกว่ามันจะเข้าได้รู้ไหม มันใช้เวลานะเฮ้ย มันจะเกลือก็ให้มีขอบเขตกันบ้าง โอ้ พอไหมพอไหม พอไหมท่านผู้ชมพอไหม โอ้พอดีกว่า นะมันเกลือเกินอ่ะ รับไม่ได้อ่ะ รับไม่ได้จริงๆ เกมหาเกมเหี่ยวอะไรไม่รู้ขาดทุน10,000เลย เอา อีกสักหน่อยก็ได้รอบนี้ไม่แตกนี่พอแล้วนะ พอแล้ว พอแล้วดีกว่าท่านผู้ชมนะ เกมนี้ก็ไม่แนะนำดีกว่า เข้ายากเกิน โอเคท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Make it clap.